ถั่วกันนะคะ ถั่วที่นี่จะขึ้นชื่อมากที่โมนยวา ราคาถั่วที่นี่จะอยู่ที่ถุงเล็กเนี่ยหนึ่งพันจาร์ดนะคะ ส่วนถุงใหญ่ สองพันจาร์ดค่ะ
กี่บาท
เจ้าน้อยทานแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
อร่อยมากเลย
กี่บาทกี่บาท
เอ่อประมาณถุงใหญ่เนี่ยประมาณ หกสิบ บาทนะคะ
สามสิบบาท
ถุงเล็ก สามสิบ บาท แล้วไม่มีมิดไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะคะ ถั่ว หอมมาก
ทานได้ทานได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาถุงใหญ่มาให้ค่ะ อายุลาเลยอายุลาอายุลา เอ๊ะเอ๊ะ
အေးညီမလေးကိုကြီးနှစ်ထုပ်ပေးအောင်လေ။